ป่นปลานิลพี่น้อง นี่ ปลานิลน้อยปลานิลน้อย เอาแบบเผ็ดๆเลยพี่พริก ตำพริกกวาน พริกเสียบ อ่ะ พริกแหลกแล้วพริกแหลกแล้ว นี่ปลาเขาปอกเรียบร้อย ใส่เข้าไปเลยครับตัว โอ้วานตัวหน่อยได้หลายตัวนี้ หยวดยังน้อย ใส่ผักเข้าไปน้ำพี่น้องตำใส่กันก็ผักเลย นี่ ตั้งหอมนะ ป่นปลา ของเสียบของเสียบ นี่ตอนทุกคำในป่นปลา ท่านอยากให้เสียบนี่บ่ต้องจับ นะ ใส่น้ำเลยบาทนี่ ใส่น้ำเข้าไป มักลวงน้ำคือมักอุจุ คือมักแขนนัตัน เนี่ย จัดไปเลย ตัว จุจุ โคสากก่อนสากก่อน นี่เขียนพูดวะใส่อีกหน่อยกันนี่
ใส่มาดินฟ้าอยู่บ่
บัวมีหมักลิ้นฟ้า โอ้ โอ้ลายเทวานนี่ แมว <laughs> หลุดมือหลุดมือ ปรุงนัวหลุดมือโอ้ยตายตายตาย เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ซีมกันนะ ต้องซีมให้แน่นี่มันแสบบ่นี่ <laughs> ซีมซีมซีม หวานจางหวานจาง ป่าไหนหน่อยกัน อ่ะ ได้ทีได้ป่ะนี่ พอแล้วทำนี้ละ เนี่ยใส่ถ้วยเกานี่แหละ ขาล่างตัว นี่เทเลยบวบ ว้า จังไหน มาบัดที่นี่